ครับผมเราถึงภูเขาหญ้าแล้วครับก่อนที่ มีเวลาก่อนพระอาทิตย์จะตกประมาณสักเกือบชั่วโมงได้ครับ ก็เป็นขั้นตอนต่อไปก็คือการมาเรามาถึง location ที่มีความกว้างมากแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาดูว่ามุมที่เราจะถ่ายเพื่อให้มิติของที่แสงลงมากระทบภูเขาอ่ะมันสวยงามที่สุดและโดดเด่นที่สุดตามใจที่เราอยากได้นะครับผมเราคงต้องเดินหามุมกันก่อนว่าเออมุมนี้มันได้หรือยังสวยหรือยังภูเขาที่มันเรียงตัวเนี่ยมันโอเคหรือยังครับ
อืม ความท้าทายของการหา location ในตอนนี้คืออะไรครับคุณเล็กครับ
ร้อนครับ <laughs> ตากแดด ความท้าทายก็คงเป็นที่ว่า เอ่อที่นี่ผมก็ยังไม่เคยเข้ามาเดินถ่ายจริงๆนะครับเลยยังไม่รู้ว่ามุมไหนมันมันสวยและสถานที่มันค่อนข้างกว้างพอสมควรก็คงต้อง ต้องลองเดินดูแล้วก็ลอง จับภาพดูว่ามันได้ภาพมุมที่เราต้องการหรือยังมิติของภูเขาที่มันเรียงตัวมันโอเคหรือยังนะครับผมก็คงต้องเดินดูก่อน เพราะว่า จริงๆเราก็ศึกษาได้นะมุมที่คนอื่นเขาถ่ายถ่ายมาสวยๆแล้วนะครับ
อืม
แต่อันนี้เราก็ไม่ได้ไม่ได้ไปดูตรงนั้นมากเพราะเราอยากจะมาเดินดูเองนะครับ ไม่งั้นเราจะโดนบล็อกความคิดไว้นะครับเราก็ลองเดินดูอีกความท้าทายของการถ่าย landscape นะครับก็คือเรา เราต้องพยายาม หาจุดที่แบบเรียกว่านะ มันมันโล่งด้วยความที่เราเราต้องการมาถ่ายภูเขาหญ้าเราไม่ได้ต้องถ่ายการถ่ายอย่างอื่นนะครับผมเราก็เลยต้องมา หาจุดที่มันโล่งและไม่มีอะไรที่เป็นฉากหน้ารบกวนเรามากนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยบริบทพื้นที่เราอาจจะต้องเปลี่ยนมุมมองนิดนึง เพราะว่ามีรถหลายคันเลยมาด้วยกันแล้วก็ไปจอดที่ริมรั้วที่ติดตีนภูเขาเนี่ยนะครับผมเราอาจจะต้องหามุมที่ใช้ประโยชน์จากตรงรถพวกนี้ให้เขาวางอยู่ตรงนั้นแหละเพราะไม่ได้ไปไหนละ ว่าถ่ายยังไงแล้วอ่ะให้ มีรถอยู่ด้วยแล้วมันมันดูดีอ่ะเออแล้วก็ต้องใช้ให้มันเป็นประโยชน์ซะ
อันนี้คือทำอะไรครับ
ลองครับลอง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 ดูช็อตที่ถ่ายเปรียบเทียบมุมที่เรา จอดครั้งแรกนะครับ กับ มุมนี้นะครับ เดี๋ยวลองเข้ามาดูในร่มก่อนนะ นี่มุมล่าสุดนะครับ เอ๊ะกลายเป็นว่ามุมนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยดีนะครับ เพราะต้นไม้ ฉากหน้ามันใหญ่เกินไป มันบดบังเอ่อเขาลูกแรกไปนะครับ ถ้ามุมแสงนี้ผมว่า จุดที่เราลงครั้งแรกอ่ะน่าจะโอเคละ เพียงแต่ว่า เราจะ อาจจะต้องใช้ อะไรนะ ตัวทางเดินรถให้เป็นประโยชน์ เพื่อเป็นจุดนำสายตาเข้าไปหาภูเขาหญ้านะครับ เพราะว่าตรงนั้นจะเห็นเนินเขาสามลูกที่ สลับซับซ้อนกัน ได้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 โอเคอยู่ จากลาดนี้ก็ได้ครับ อันนี้เป็นเราเราอยู่ตอนนี้นะฮะ ซึ่งจะเห็นว่าตัวเขาลูกเนี้ย โดน โดนต้นต้นต้นไม้นี่บังไป นะครับผม ส่วนอันนี้ ซึ่งจะมีรถเข้ามาขวางหน่อย แต่เอ่อจากเขาจะเห็นเขามีมีมิติว่ามีถึงสามลูกด้วยกัน นะแล้วก็ จะเห็นเป็น น่าจะไอ้มุมเดิมของเราเนี่ยนะครับ น่าจะโอเค ไปครับ จากการเดินทั่วแล้ว ตรงนั้น work แล้ว
ทีนี้ครับบนโน้นครับบนภูเขาข้างหลังเราจะเห็นอยู่ลิบๆนะฮะ
ครับ อันนั้นเป็นน้ำตกหงาวนะครับ เป็นน้ำตกที่สวยมากนะครับ เพราะว่าเราจะเห็นมันไหลมาจากหน้าผาเลยนะครับ มองจากข้างนอกนี่คือเห็นแล้วปกติเราไปน้ำตกเนี่ยส่วนใหญ่น้ำตกเราจะต้องเดินเข้าป่าเข้าอะไรไปอย่างนี้ใช่ไหมเพื่อให้เจอน้ำตกใช่ไหมครับ แต่เนี่ย เราอยู่ที่ถนนมองไปภูเขา เราก็เห็นทานน้ำตกนะครับ นะครับผมน้ำตกหงาวนะครับ
นี่
ไหลมาเป็นทางเลย
อย่างนี้แปลว่าถ้าเกิดเราเข้าไปใกล้ก็ไม่เห็นดิ
ครับ อ่าก็อาจจะไม่ได้ข้างล่างไงแต่เราจะไม่เห็นความยิ่งใหญ่ของมันนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเรา
อ๋อ
ตามปกติครับเราอยากเห็นอะไรความยิ่งใหญ่มากเราก็อาจจะต้องอยู่ไกลๆเพื่อให้เห็นว่าเออบริบทมันเป็นยังไงนะครับ ถ้าเรา ถัดออกมาจากรถนิดนึงตรงนี้เราก็สามารถเลี่ยงรถได้ แต่เราก็ยังสามารถมีแนวรั้วนะครับ เป็นอุปกรณ์เสริมทำให้ภาพเรามันดูน่าสนใจยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับผม เราต้องลองดูครับว่าชอบแบบไหนนะฮะ เนี่ยอย่างนี้เราก็ได้แล้วครับผมถ้ากินเราอยู่ไกลๆมันไม่ได้มันติดติดรถนะครับ แต่ถ้าอย่างเงี้ย
อืม
จะเห็น แต่ก็ยังมีรถบางคันที่ไปอยู่ข้างบน <laughs> อันนั้นก็เลี่ยงไม่ได้นะครับ
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
นี่คือดอกหญ้าครับ
เราไปเดินลุยดอกหญ้ากันมาฮะ
อ่าถ้าเราไปเดินดูดอกหญ้าสิ่งที่เราจะได้มาก็อย่างเงี้ยครับ ติด
ก็คือดอกหญ้านั่นแหละครับ
<laughs> ดอกหญ้า ติดเนี่ยรองเท้าเป็น ผ้าเป็นอะไรเป็นขุยครับ ติดเยอะ
ครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ใกล้ๆตีนภูเขาหญ้านะครับ เข้ามาในแนวรั้วนะครับ ก็มาสำรวจมุมถ่ายเหมือนเดิมครับ ซึ่งตอนนี้เรามาดูว่า เอ่อ ความโดดเด่นของเขาเนี่ยมันก็จะเป็นรูปทรงของเขาใช่ไหมครับ แต่เราอยู่ใกล้มากเกินไปก็โดยใช้เลนส์มุมกว้าง เราเก็บหมดก็จริง แต่มันก็ อาจจะไม่ได้สวยเท่าที่ควรนะครับ ผมว่าเราควรอาจจะต้องถ่าย landscape โดยใช้ เลนส์ tele น่าจะเหมาะกว่านะครับ ผมถ่ายจากระยะไกลแล้วดึงภาพเข้ามาหาเราน่าจะดีกว่า สามารถเก็บฉากหน้าที่เป็นรั้วได้ด้วย แล้วก็สามารถทำให้ภูเขามีมิติที่โดดเด่นได้ด้วยนะครับเลนส์ tele ไม่ได้เอาไว้ถ่าย portrait เสมอไปนะครับ ถ่าย landscape ก็สวยงามเช่นเดียวกัน
โอเค
จริงเราเราสามารถเปลี่ยนมาถ่ายหลายแบบแบบได้นะครับ ถ้าเราไม่ เอ่อใช้ทะเลถ่ายดีก็จะมีมุมแบบน่ารักน่ารักนะครับ ของ เขาเรียกนะของคนที่มาปิกนิกกันนะครับ มาไปครอบครัวก็น่ารักดีนะครับ รออีกสักนิดครับ เดี๋ยวพระอาทิตย์ตกแล้วก็จะมี เอ่อ มุมเอ่อเวลาที่ฟ้าระเบิดออกมานะครับ
อันนี้เป็นแผนสำรองนะครับ ถ้าเกิดเก็บ
เราลอง
มิติของภูเขาหญ้าไม่ได้
ใช่ครับเสียดายเสียดาย
เราพอเราพลาดอย่างหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนแผนไปเก็บอีกอย่างแทน
ใช่ใช่
นะครับ
เรามาแล้ว
ครับสำหรับช่วงฟ้าระเบิดนะครับ มันคือช่วงอะไรครับพี่เล็กครับ
ช่วง อะไรดีครับ มันก็เป็น golden time อันนึงนะครับ ที่ช่วงที่แสงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าหายไปนะครับผม เกิดการกระเจิงแสงสุดท้ายออกมาครับ ก่อนที่ฟ้าจะมืดสนิทนะครับ ซึ่งจะ อยู่ราวๆไม่กี่นาทีเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นก็จะมืดเลยเข้าสู่ช่วงมืดแล้ว ถ้าที่นี่นี่ไม่ได้ตามเป้าเท่าที่ควรครับผม ก็จะถ่าย landscape ก็ฟ้าไม่เป็นใจนะครับ ฟ้าโล่งโล่งจริงๆครับ หมายถึงโล่งเลยเมฆก็ไม่มีนะไม่มีมาช่วยอะไรเลยนะ ไม่มีมาช่วยเติมท้องฟ้าให้ดูน่าสนใจเลย แล้วก็พระอาทิตย์ตกแล้วเราหวังให้แสงมันกระเจิงครับ มันก็ไม่กระเจิงครับ ตอนนี้มันกลายเป็นมืดไปแล้วครับ
อ่า
มืดสนิทเลยครับ
นี่ครับนี่ก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของการถ่าย landscape นะฮะ
ครับผม
อะไรอะไรก็ไม่รู้จะมายังไง
ใช่ใช่
นะครับแล้วก็ control อะไรไม่ได้ ก็แล้วแต่ดวง
ดวงด้วยนะครับ
ก็มีส่วนด้วยนะครับ
แต่ถ้าเราตั้งใจถ่าย landscape เพื่อให้ได้ที่เราต้องการจริงๆ อย่างที่เราหวังไว้นะหมายถึงเจ้าภาพหลายคนนะส่วนใหญ่แล้วก็จะ ไปอยู่ที่นั่นหลายวันอยู่นะครับ เพราะว่าแต่ละวันมันไม่เหมือนกันนะครับผมแล้วก็มุมมันก็ต้องมันก็เปลี่ยนไปตามการทดลองทดลองในแต่ละวันจนให้ได้ นอกจากความมานะแล้วก็ต้องพึ่งดวงครับ แล้วก็นั่นแหละฮะแล้วก็เราก็จะได้ภาพที่เราต้องการ นะครับผม
อ่าสรุปกันสักนิดนึงครับถ้าเราอยากไปถ่าย landscape สักสถานที่หนึ่งที่เราต้องทำอันดับแรกคือ
อันดับแรกคือเอ่อศึกษาสถานที่ก่อนว่าที่เราจะไปถ่ายนั้นมัน เอ่อคือสถานที่อะไรจุดเด่นไฮไลท์ของที่นั่นคืออะไรบ้าง นะนะฮะ
อ่าครับสำรวจเสร็จแล้วยังไงต่อฮะ
ครับผม สำรวจเสร็จแล้วอ่าก็เราก็ต้องไปลอง block shot แต่ละแต่ละที่ดูครับมุมนู้นมุมนี้ว่ามันได้ดั่งใจเราไหมนะครับผม ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ block shot ได้แล้วว่ามุมนี้แหละที่เราจะเป็นภาพที่เราต้องการเรื่องอุปกรณ์ถ่าย landscape ที่สำคัญที่ พลาดไม่ได้เลยก็คือขาตั้งกล้องต้องมีแน่นอนครับเพราะเราถ่ายที่ความลึกชัดลึกนะครับ แล้วก็ต้องการความชัดที่สุดก็คือต้องการให้กล้องนิ่งที่สุดด้วยนะครับสำคัญมาก ยิ่งเราถ่าย landscape ในช่วงที่ พระอาทิตย์ตกดินแล้วด้วยเนี่ยนะครับเราต้องการเก็บแสงโดยให้เก็บความละเอียดด้วยเนี่ยแล้วก็ให้ภาพมีความคมชัดโดยไม่มี noise รบกวนมากเนี่ยนะครับ ทำให้เราเปิด ไอ เอส โอ ไม่สูงนะครับ แต่ speed shutter เราเราจะต้องเปิดนานเพื่อเก็บแสงนะครับฉะนั้นเราถือกล้องมือเปล่าไม่ได้แน่นอนนะครับผมต้องใช้ขาตั้งกล้องสำคัญมากๆครับคนถ่าย landscape
นี่คืออีกจุดหนึ่งที่ ข้อดีของระนองนะฮะ
ครับผม สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ริมทางเส้นที่ออกจากระนองมาเพิ่งผ่านละอุ่นมานะฮะใช่ไหมละอุ่นนะครับ
เลยเขาผาชีมานิดนึง
เลยเขาปาชีมานิดนึงนะครับก็เป็นขึ้นเขามาก็จะเป็นโซนขายอาหารทะเลนะครับริมทาง ก็จะโดดเด่นไปด้วยปูดำนะครับปูไข่นะครับปูนิ่ม แล้วก็หอย นางรมสดๆนะครับแล้วก็หอยสดๆอีกหลายอย่างหอยตลับก็มีนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ ทับหลีครับผม
จบกันไปแล้วนะครับสำหรับทริประนอง
ครับ
นะฮะแล้วก็แวะที่ทับหลีเป็นที่สุดท้ายนะครับ ก่อนที่เราจะเดินทางตรงดิ่งกลับกรุงเทพกัน
ครับผม ครับ
ทริปนี้ก็มีทั้งเที่ยวนะครับ แล้วก็ได้ดูผลงานการทำหนังของน้องๆจังหวัดระนองกันก็
ครับผม
ฝีมือพัฒนาไปไกลกันมากเลยสำหรับคลิปนี้ทริประนองก็จบลงโดยเป็นทางการเดินทางกลับกรุงเทพครับ
ครับผม กำลังเดินทางกันโอเคครับปิดท้ายด้วยนมจีบทับหลีครับผม
ขนมจีนทับหลีนะครับ
อืม
รสชาติดีใช้ได้เลยเจอกันใหม่คลิปหน้ากับรายการเรื่องถนันสัญจรนะครับ
กับครูเล็กรักคุณตามครับผม
สวัสดีครับ
นะครับ